สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่รายวิชา สุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยคุณครูวารุณีทิพยะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง การสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนได้ นักเรียนเห็นประโยชน์ของการรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน และนักเรียนสามารถรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อนของตนได้ค่ะ เพื่อนคืออะไร เพื่อนหมายถึงผู้ที่ชอบพอรักใคร่กัน มีอะไรก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น เพื่อนร่วมชั้นเรียน เพื่อนบ้าน เพื่อนสนิท เป็นต้นค่ะ ดังนั้นแล้ว การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเพื่อนจะเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆกับเราในโรงเรียน เช่น เรียนหนังสือด้วยกัน รับประทานอาหารที่โรงอาหารด้วยกัน คอยเป็นเพื่อนคุยเพื่อนเล่น อีกทั้งยังเป็นที่พึ่งพิงให้เราในเวลาที่เราเดือดร้อนใจ คอยรับฟังปัญหา คอยตักเตือนเมื่อเราทำผิด และให้อภัยเราเสมอ ว่าแต่ว่าเพื่อนนั้นสำคัญชะไหนนะ เป็นเพื่อนเล่น การมีเพื่อนทำให้เรามีความสุขสนุกสนานร่าเริงแจ่มใส ไม่เหงา เป็นเพื่อนคุย การมีเพื่อนคุยทำให้เราได้พูดคุยเล่าเรื่องราวของเราแลกเปลี่ยนกับของเพื่อน ทำให้มีคนเข้าใจเราและเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น เป็นเพื่อนคอยปลอบใจ เมื่อเราเสียใจร้องไห้ เพื่อนจะคอยปลอบใจเราและคอยแสดงความยินดีเมื่อเรามีความสุข เป็นเพื่อนที่คอยแบ่งปัน เพื่อนจะคอยแบ่งปันสิ่งดีๆแก่เรา เช่น เพื่อนคอยช่วยสอนการบ้าน บางครั้งก็แบ่งขนมแบ่งของเล่นให้เรา นักเรียนคะ คุณครูมีคำถามค่ะ นักเรียนเคยทะเลาะกับเพื่อนไหมคะ แล้วก็การทะเลาะกันในครั้งนั้นเนี่ย นักเรียนรู้สึกอย่างไร นักเรียนแก้ปัญหานั้นได้อย่างไร พอจะจำได้บ้างไหมคะ ต่อไปคุณครูมีภาพเหตุการณ์ต่างๆ มาให้นักเรียนดู แล้วก็ให้นักเรียนคิดซิว่านักเรียนเคยทำหรือถูกกระทำดังภาพต่อไปนี้หรือไม่ หากนักเรียนเคย ในครั้งนั้นนักเรียนรู้สึกอย่างไร แล้วผลออกมาเป็นอย่างไร อยากให้นักเรียนค่อยๆ คคิดไปพร้อมๆกันนะคะ หัวเราะเพื่อนที่อยู่คนเดียว เธอดูสิ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย จริงด้วย <laughs> ส่วนอีกคนเขากลับคิดว่าที่โรงเรียนเนี่ยไม่สนุกเลยอยากกลับบ้านแล้ว นักเรียนเคยเป็นคนที่หัวเราะหรือเคยเป็นคนที่ถูกเพื่อนหัวเราะแบบนี้ไหมคะ แอบทำลายข้าวของของเพื่อนที่เราไม่ชอบ ฮึไม่ชอบหน้าเจ้าของกระเป๋าใบนี้เลยว่ะ แล้วก็ไปเหยียบกระเป๋าเขาเลย นักเรียนเคยทำแบบนี้ไหม หรือเคยมีเพื่อนคนไหนที่แอบทำลายข้าวของของนักเรียนแบบนี้ไหมคะ แทรกคิว นาย เราขออยู่ข้างหน้านะ เราหิวมาก เพื่อนกัน เพื่อนกัน เออ คือมันจะดีเหรอ เฮ้ย ลัดคิวได้ไง คนอื่นก็หิวนะ อ่า นักเรียนเคยเป็นคนที่ขอแทรกคิวเองไหมคะ หรือนักเรียนเคยมีเพื่อนมาขอแทรกคิวแล้วก็ไม่รู้จะตอบยังไงไหม หรือนักเรียนเคยเป็นคนที่ต่อคิวอยู่ดีก็มีใครก็ไม่รู้มาแทรกเราข้างหน้าเนี่ย เคยไหมคะ ตะโกนว่าเพื่อนด้วยคำหยาบคาย เดินเร็วๆสิไอ้อ้วน อ้าว เคยเรียกเพื่อนแบบนี้ไหม ถ้าไม่อ้วนก็เดินเร็วๆไอ้เตี้ย เดินเร็วๆสิอะไรอย่างเงี้ย เคยเอาปมด้อยหรือว่ารูปลักษณ์ของเพื่อนเนี่ยมาล้อแบบนี้ไหมคะ หรือนักเรียนเคยเพื่อนว่าแบบนี้บ้างไหม ดึงผมเพื่อน อย่าแกล้งเราสิ มันเจ็บนะ อะไร อ่อนว่ะ แกล้งนิดแกล้งหน่อยก็ไม่ได้ ผลักเพื่อน เฮ้ย ถ้าล้มหัวแตกไปทำไง หยอกจ้า หยอก ให้เพื่อนยืมของใช้ เธอ เราขอยืมกรรไกรหน่อยได้ไหม ได้สิ ไม่มีปัญหา อ่ะ เอาไปเลย ให้เพื่อนเล่นด้วย น่าสนุกจังเลย ขอเล่นด้วยคนได้ไหม ได้เลย อ้าว รับนะ ได้จ้า เล่นหลายๆคนสนุกดี ช่วยเพื่อนหาสิ่งของที่หาย มีใครเห็นรองเท้าของต้นไหม ส่วนรองเท้าก็แอบตะโกนว่าเขาอยู่นี่ เป็นยังไงกันบ้างคะ สถานการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู คุณครูเชื่อว่าต้องมีใครเคยทำหรือถูกกระทำบ้างแหละ คุณครูคิดว่านักเรียนโตแล้วคงรู้ดีว่าพฤติกรรมแบบใดที่ทำแล้วดี พฤติกรรมแบบใดที่ทำแล้วไม่ดี เอาล่ะต่อไปเรามาดูกันว่าการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนเนี่ยมีอะไรบ้าง ทำแล้วสามารถสร้างเพื่อนใหม่ได้ ทำแล้วสามารถรักษาเพื่อนเก่าไว้ได้ เราไปดูกันเลยค่ะ มีน้ำใจ มีอะไรก็คอยแบ่งปันกันเล็กๆน้อยๆ สามารถแบ่งปันกันได้ เราต้องรู้จักที่จะให้บ้าง ไม่ใช่รับฝ่ายเดียว รับฟังปัญหาของเพื่อน สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นเพื่อนกันคือการคอยรับฟังปัญหา ให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ เมื่อเพื่อนมีปัญหาหรือทุกข์ใจ ก็สามารถเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนได้ เอาใจใส่ รู้ว่าเพื่อนชอบหรือไม่ชอบอะไร อะไรที่เพื่อนชอบ ก็คอยทำให้เพื่อน อะไรที่เพื่อนไม่ชอบ ไม่ควรที่จะนำมาแกล้งเพื่อน จริงใจและซื่อสัตย์ อันนี้คือข้อสำคัญเลยนะคะ เราต้องจริงใจกับเพื่อน เมื่อเพื่อนทำผิด เราก็ต้องกล้าที่จะบอกว่าเพื่อนผิด เมื่อเพื่อนทำสิ่งที่ไม่ดี เราก็ต้องคอยเตือน และความซื่อสัตย์นี่ก็คือไม่เอาเรื่องของเพื่อนไปนินทาไปบอกคนอื่น ยอมรับผิดและให้อภัย เมื่อเราทำผิดกับเพื่อน เราก็ควรที่จะยอมรับผิดและบอกเพื่อนดีๆ ส่วนเพื่อนก็ควรที่จะให้อภัยกัน ไม่คิดเล็กคิดน้อย ไม่โกรธกันนาน และนี่ก็คือทั้งหมดของการสร้างและรักษาสัมพันธภาพกับเพื่อน คุณครูเชื่อว่าถ้านักเรียนทำได้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ก็จะสามารถรักษาเพื่อนดีๆเอาไว้ได้ อย่าลืมทำดีกับเพื่อนของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ